ถ้าพูดถึง Lasagna นะครับเป็นเมนูที่หลายๆคนชอบแต่บางคนก็เอ๊ะไม่รับประทานเนื้อวัวบ้างไม่รับประทานเนื้อหมูบ้างวันนี้เราจะมี Lasagna แบบไม่เดิมๆนะครับผมจะทำ Lasagna ในรูปแบบของมังสวิรัติให้เป็น Lasagna มะเขือม่วงครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะเอามะเขือม่วงเนี่ยครับไปนึ่งนะครับทั้งลูกเลยให้สุกดีให้เนื้อข้างในนุ่มใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีครับ ลอกผิวของมะเขือม่วงออกนะครับแล้วก็หั่นเนื้อมะเขือม่วงให้เป็นชิ้นเล็กๆใส่น้ำมันรำข้าวลงในกระทะผัดมะเขือม่วง ซอยกระเทียมใส่ลงไปปรุงรสด้วยพริกป่น ใบไทม์แห้ง หลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือและก็พริกไทยผัดด้วยไฟกลางจนนุ่มดีประมาณสิบนาทีครับ พอมะเขือม่วงของเรานุ่มดีแล้วนะครับผมก็จะใส่นี่ครับอันนี้เป็นมะเขือเทศนะฮะ กระป๋องแบบทั้งลูกซึ่งเวลาที่เราซื้อมะเขือเทศกระป๋องแบบทั้งลูกเนี่ยครับเขาจะลอกผิวด้านนอกออกแล้วนะครับทำให้ทำงานง่ายครับใส่ลงไปเลยครับ เราใช้ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะฮะใช้เป็นจำนวนทั้งหมดสองกระป๋องครับ ไม่ต้องหั่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวความร้อนเนี่ยครับจะทำให้ตัวมะเขือเทศนะครับแตกเองฮะใช้ช้อนไม้นะครับกดกดกดผมปรุงรสนะฮะให้มีรสเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง บาลซามิกประมาณสักสองช้อนชาครับ แล้วก็ใส่ใบโหระพาอิตาเลียนนะครับใส่ลงไปทั้งก้านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาออกนะฮะเราต้องการเพียงแต่ให้ตัวซอสของเราเนี่ยมีกลิ่นที่หอมนะครับคนไปกับตัวซอสนะครับ ลดไฟไม่ต้องไฟแรงนะครับ อุ่นซอสผัดซอสให้รสชาติทั้งหมดเนี่ยกระจายแล้วก็กลมกล่อมเข้ากันดีใช้เวลาประมาณสิบนาทีครับ เราเคี่ยวจนมะเขือเทศแตกนะครับแทบจะเป็นซอสเลยครับใช้ได้แล้วฮะ หลังจากที่เราเอาออกมาแล้วนะครับเราจะ เอาใบโหระพาอิตาเลียนนะครับออกครับสำหรับพิมพ์ที่เราใส่ Lasagna นะครับเราก็จะใช้เป็นพิมพ์แบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะไรก็ได้นะฮะถ้าเผื่อพิมพ์ของเราหนาเราก็อาจจะทำสักห้าชั้นถ้าเผื่อพิมพ์บางๆขนาดนี้ก็สี่ชั้นก็ได้นะครับเรามีชีสสองตัวนะครับวันนี้ผมจะไม่ใช้มอสซาเรลล่าแต่จะใช้เป็นเชดดาร์แทนนะครับตัวนี้จะไม่ได้เหนียวอะไรมากเท่าไหร่แต่ก็คือว่ารสจะจัดกว่าเยอะนะครับเนื่องจากว่าพอเราทำเป็น Lasagna มังสวิรัติผมพยายามใช้ชีสที่รสจัดๆนิดหนึ่งอันนี้เป็นพาร์มาซานนะครับก็จะออกเค็มเล็กน้อย ผสมชีสทั้งสองตัวครับให้เข้ากันนะฮะ แผ่นแป้ง Lasagna นะครับเขามีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับบางชนิดเนี่ยต้องไปลวกน้ำก่อนแล้วถึงมาใช้แต่วันนี้ชนิดที่ผมใช้เนี่ยจะต้องบอกว่าสะดวกสบายมากไม่ต้องลวกน้ำเลยครับใส่ซอสลงไปคั่นนะฮะแล้วก็เข้าอบ สุกได้เองครับภายใน ยี่สิบห้า นาทีนะครับ และเส้น Lasagna ที่ผมใช้วันนี้นะครับจะเป็นเส้นแบบมีไข่ มีส่วนผสมของไข่ไก่นะครับ ซึ่งไข่ไก่ที่ใช้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไข่ไก่เกรด เอ ทีเดียวทำให้เราได้โปรตีนดีๆนะครับที่มีอยู่ในตัวแป้งครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะจัดเรียงลงไปนะฮะ เราก็จะใส่ขึ้นมาเป็นชั้นๆครับ เราอบ สองร้อย องศาเซลเซียสครับ นำ Lasagna มะเขือม่วงของเราเข้าอบเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีครับ เอาละครับ Lasagna ของเราพร้อมแล้วนะฮะ น่าจะเข้มนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าชีสที่เราใช้เนี่ยเราไม่ได้ใช้มอสซาเรลล่าเหมือนทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาผ่าดูกันข้างในนะครับว่าเนื้อ layer ของเขาจะเป็นยังไงบ้างครับ ว้าว เรียบร้อยแล้วครับ นุ่มๆ รสชาติกลมกล่อมนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งรูปแบบไม่เดิมๆแน่นอนกับ Lasagna มะเขือม่วงครับ